ค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะพี่ศรีรัตน์ก็จะมาชวนเพื่อนๆเนาะขยายหัวเชื้อน้ำซาวข้าวนะเพื่อนๆนะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้เนาะที่พี่ศรีรัตน์ทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวไว้นะคะนะทีนี้ก็มัน ได้ระยะเวลาของเขาแล้วนะคะนี่ก็เกินกว่าสิบห้าวันก็เกือบหนึ่งเดือนแล้วนะพี่ศรีรัตน์ก็มี นำไปใช้เนาะใส่ตามต้นมุกต้นไม้บ้างแล้วนะคะ ทีนี้มันก็จะเริ่มลดลงนะเพื่อนๆนะคะทีนี้ถ้าหากว่า เราไม่อยากจะเสียเวลานะคะในการเริ่มต้นทำใหม่หรือว่ารอนะคะสิบห้าวันหรือเดือนหนึ่งเนี่ยนะคะเวลาเราใช้ไปเนี่ยมันเริ่มพองไปนะเพื่อนๆให้เราเอาน้ำซาวข้าวใหม่นะคือน้ำซาวข้าวใหม่ที่เรา หุงข้าวเนี่ยเราก็เก็บมานะเพื่อนๆแล้วเอามาเติมลงในขวดที่เราได้ทำไว้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ได้เร็วขึ้นนะคะสมมติว่าเราเติมไปวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้เราก็สามารถเอาไปใช้ได้แล้วเนื่องจากว่า เรามีหัวเชื้อจุลินทรีย์อยู่แล้วนะคะทีนี้มันเป็นผลดีนะเพื่อนๆในกรณีที่เราทำจุลินทรีย์ไว้สักหนึ่งอย่างเนี่ยเราได้หัวเชื้อแล้วเนี่ยเราสามารถจะเอาไปขยายนะคะทำหัวเชื้อจุลินทรีย์นะคะให้กับปุ๋ยนะที่เป็นพืชผักให้กับพืชผักของเราได้ง่ายๆนะโดยนำเชื้อจุลินทรีย์หัวเชื้อตัวนี้แหละนะไปเติมนะไปขยายอีกทีหนึ่งนะอย่างอันเนี้ยนะคะเรามีน้ำข้าวอันใหม่มาเราก็เติมลงไปเลยเนี่ยเห็นไหมเราก็ได้จุลินทรีย์แล้วนะคะเดี๋ยวไว้พี่ศิรัตน์จะมาทำวิธีการขยายเชื้อจุลินทรีย์ให้ ให้ดูในคลิปต่อไปเนาะนะคะวันนี้เนี่ยนะเราก็ได้น้ำข้าวมานะวิธีการง่ายๆนะเราก็เติมลงไปเพื่อนๆเนี่ย นะน้ำข้าวเติมไว้ค่ะเพื่อนๆนะคะ เราก็จะได้มีใช้ในครั้งต่อๆไปนะ เนี่ยง่ายๆเลยนะเพื่อนๆเนี่ยการที่เราจะมีจุลินทรีย์ไว้ใช้นะ ทำไว้สักอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆนะคะแล้วเราจะสามารถเอาไปขยายได้หลายๆอย่างเลยคือไม่ต้องเสียเวลามากนะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนี่ยทำง่ายที่สุดแล้วนะเพื่อนๆเนี่ย นะคะนี่ เติมลงไปเลยนะคะแล้วก็เราเติมน้ำตาลทรายแดงลงไปอีกก็ได้นะคะสักประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะก็ได้เติมลงไปประมาณ สามสี่ ช้อนโต๊ะไม่ไม่เป็นไรเพื่อนๆนะคะเพราะว่าเพื่อให้เขาเนี่ย ไม่มีกลิ่นนะคะแล้วก็เป็นการเลี้ยงนะเป็นการเลี้ยงจุลินทรีย์นะคะให้เขาขยายตัวได้ดีนั่นเองนะน้ำตาลทรายนะเพื่อนๆนะคะใช้ขยายลงไปนะ พี่เสียจะเติมน้ำตาลทรายไปแล้วนะฮะสามถึงสี่ช้อนโต๊ะนะเพื่อนๆเพื่อนๆจะสังเกตได้นะคะก็คือว่าน้ำซาวข้าวของเราใช่ไหมปกติมันจะเป็นน้ำนมนะเป็นน้ำนมพอเขาได้ที่ของเขาเนี่ยมันจะเป็นอีกสีหนึ่งนะเนี่ยเห็นไหม เออนะก็เหมือนเป็นพวกสีพวกนมเปรี้ยวอะนั่นแหละ นะสูตรนี้นะเพื่อนๆใช้สำหรับพืชผักกินใบนะดีมากเลยนะคะแตกยอดออกใบดีเพื่อนๆเนี่ยนะใช้ก็ประมาณสามวันห้าวันหรือเจ็ดวันก็ได้แล้วแต่นะคะช่วงที่มันมีอากาศ แสงแดดออกนะเอาไปใช้รดต้นมงต้นไม้นะคะลองทำดูค่ะเพื่อนๆอ่ะไปแล้วนะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบายค่ะ